สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ จะมาวาดมีแรงบันดาลใจนะคะในการ แบบเห็นภาพนางแบบในแฟชั่นหนังสือแฟชั่นก็เลย อยากวาดนะคะใครเป็นบ้างคะอยากเห็น เห็นหนังสือ เห็นรูปแล้วก็อยากวาดนะคะแสดงว่าเราจะวาดรูปเก่งได้ในไม่ช้านี้แล้วนะคะแต่ถ้าเราเห็นรูปแล้วเราไม่อยากวาด <laughs> อันนี้ก็ ต้องใช้เวลานะคะเราอาจจะไม่สนใจเราไม่ชอบก็ แล้วแต่นะคะ ความชอบของบุคคลเราก็ไม่เหมือนกันนะคะเอาละค่ะนี่ครูปุ๊กก็ลงในช็อตสั้นไว้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มวาดกันใหม่นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวครูปูหากระดาษก่อนนะคะกระดาษ ครูปูใช้ Master Art Series นะคะ กระดาษเนื้อโอเคเลยแต่ว่ามันหมดแล้วนะคะไม่ได้ซื้อใหม่นะคะก็จะมาวาดจากอันนี้นะคะ มีไหมมีไหมถ้าไม่มีนะคะเดี๋ยว เอา หมดค่ะหมดค่ะ งั้นก็จะวาดในเล่ม นี้นะคะ BPS แทนนะคะ ก็จะออกมาเนื้อไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเนื้อ BPS จะละเอียดกว่านะคะ เราก็จะมาวาดกันเลยนะคะ อันดับแรกเรามาเริ่มวาดกันนะคะดูซิ จัดเตรียมกระดาษให้พร้อมนะคะแล้วก็เดี๋ยวมา วาดกันเลยนะคะ เอาละค่ะเริ่มวาดกันนะคะครูก็จัดการกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว เราก็จะมาวาดรูปกันเลยนะคะครูก็จะใช้ 8B นะคะสำหรับวาดในวันนี้ คือแบบ ไปเห็น แรงบันดาลใจในการวาดนะคะก็เห็นศิลปินนะคะผู้หญิงนะคะที่แบบ ชาวต่างชาตินะคะเขาก็วาดใน แพลตฟอร์มหนึ่งนะคะครูก็เลยมีความแรงบันดาลใจนะคะในการวาดนะคะเขาจะวาดด้วยดินสอนะคะแบบแหลมๆมากเลยนะคะ ก็เป็นที่มาของ แรงบันดาลใจนะคะให้อยากวาดรูปนะคะครูก็ใช้ 8B ลงเลยนะคะแบบ อันนี้ก็คือเป็นภาพที่ไม่เต็มนะคะไม่เต็มศีรษะนะคะ จะวาดแค่ ช่วง ใบหน้าตาจมูกปากนะคะเรามาเน้นกันนะคะครูปูเริ่มจากเส้น เดี๋ยวนะคะลองกระดาษก่อนนะคะครูก็เริ่มจากเส้น หน้าผากกันก่อนนะคะ ลากลงมานะคะ ความแหลมออกมานะคะ จากโหนกคิ้วนะคะ นี้ก็ค่อยๆไล่มานะคะ จากนั้นเราก็ใช้ดินสอนะคะ ร่างช่วงดวงตานะคะ ตรงนี้เราก็อาจจะลงช่วงสันจมูกนะคะ เป็นเส้นนำมาก่อนนะคะ เพื่อให้เราลากหัวตามาได้บรรจบนะคะ สุดตรงนี้พอดีนะคะ นี่ก็เป็นหลักการวาดภาพแบบไม่ตีสเกล แล้วก็ไม่มีโครงร่างนะคะ เราจะกะเส้นแต่ละส่วนนะคะ ให้แบบมีความต่อเนื่องเชื่อมโยงกันนะคะ เราร่างหน้าผากมาแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็มาลากโหนกคิ้วนะคะ โหนกคิ้วใบหน้าเอียง 45 องศานะคะ ดังนั้นเราก็จะค่อยๆกะระยะแต่ละส่วนนะคะ ให้แม่นยำนะคะ แล้วก็วาดรูปโครงวาดรูปดวงตานะคะ เป็นรูปร่างยังไงนะคะ ให้เราสังเกตรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ จากนั้นนะคะ เบาๆมือนะคะ ร่างลูกตานะคะ ร่างลูกตาดำนะคะ จากนั้นก็เว้นนะคะ เว้นแววตาไว้สีขาว รอบแววตาก็ดำเลยนะคะ ระบายดำเข้มเลยนะคะ จากนั้นก็มาใส่ช่วงนี้นะคะ จะมีแววตาตรงนี้นิดนึงนะคะ จากที่เราระบายเข้มแล้วนะคะ รอบแววตานะคะ ดินสอไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่ครูปูก็เปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนดินสอสลับกันไปมานะคะ แล้วก็เหลาดินสอจะไม่กินเนื้อไม้เปลืองเยอะก็จะใช้กบเล็กๆนะคะ กบใหญ่กินเนื้อไม้ไปแบบครึ่งแท่งเลยนะคะ เหลาด้วยกบทีนึงนะคะ กินเนื้อไม้เปลืองไปเลยนะคะ ก็จะใช้นี้นะคะ กบเหลานี้นะคะ เหลาซื้อในเซเว่นนี้แหละค่ะนะคะ เขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะคะ เหลาออกมาแล้วแบบแหลมดีนะคะ นี่คือเห็นไหมคะ ไส้เนื้อไม้ไม่โดนกินนะคะ ครูปูเหลาแบบกบใหญ่แล้วแบบกินเนื้อไม้ไปแกบ <laughs> ขอไปเกือบครึ่งแท่งเลยนะคะ ก็ซื้อจากเซเว่นนี่แหละค่ะนะคะ เราก็หาซื้อใกล้ๆบ้านของเราได้นะคะ นี่นะคะครูปูก็จะลงช่วง ชั้นตานะคะ เน้นให้เข้มเลยนะคะ ขอบตาบนก็เน้นให้เข้มนะคะ เพื่อให้มีมิติขึ้นมานะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาใส่ขนคิ้วกันนะคะ จากที่เราร่าง โครงไว้นะคะ ก็แรงเงานะคะ การที่เราได้ดูงานของศิลปินนะคะ ก็ทำให้เรามีแรงบันดาลใจนะคะ ในการที่อยากจะวาดรูปนะคะ ต่อให้เราดูของเขาเราก็วาดไม่เหมือนสไตล์เขานะคะ แต่มันเป็น สไตล์แบบดินสอนะคะ เห็นไหมคะ ปกติครูก็จะใช้ดินสอกด 4B นะคะ วันนี้ เราก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ ผลงานของเราก็จะได้แตกต่างออกมานะคะ วันนี้ก็ใช้ ดินสอ 8B วาดเลยนะคะ เข้มไปเลยนะคะ เคยวาดทำคลิปไป หลายคลิปอยู่เหมือนกันนะคะ วาดด้วย 8B หรือว่าใช้ 2B ร่างไปก่อนนะคะ แต่ตอนนี้ครูปูก็ใช้ดินสอ 8B แท่งเดียวเอาอยู่เลยนะคะ เปลี่ยนมานะคะ เราสามารถที่จะ ใช้อุปกรณ์ที่แตกต่างกันไปนะคะ เพื่อที่ผลงานนะคะ เราก็จะได้แตกต่างกันออกมานะคะ ในแต่ละแบบนะคะ นี่ก็ลองใช้ดินสอ 8B เลยนะคะ แรงเงานะคะ เหลาให้แหลมนะคะ เพื่อที่จะ เส้นคมชัดนะคะ จากนั้นเราก็มา ใส่ขนตานะคะ เส้นนะคะ สั้นๆนะคะ นี่ก็เน้น ช่วงขอบ ตานะคะ คือครูปูเจอรูปนี้ในหนังสือแฟชั่นนะคะ เห็นภาพโดยรวมสัดส่วนใบหน้านะคะ ได้ส่วนดีนะคะ ก็ทำให้เราสามารถวาดออกมาได้ง่ายนะคะ และเราก็มีแรงบันดาลใจจากการ เห็นวิธีการแรงเงานะคะ ของศิลปินนะคะ ในแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะ เราก็เกิดแรงบันดาลใจนะคะ ที่จะมาวาดรูปนะคะ ให้ทุกคนนะคะ มาทำคลิปนะคะ ครูปูก็ ศึกษาเรียนรู้นะคะ เราก็ดูนะคะ อย่างสีน้ำใช่ไหมคะ ครูปูว่าสีน้ำเราก็ได้ความรู้จากการที่เราได้ดูว่าลักษณะวิธีใช้เขาใช้ แบบไหนนะคะ พู่กันจุ่มสียังไงอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เราได้เรียนรู้นะคะ ครูพักลักจำก็ว่าได้นะคะ ถ้าแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไป เรียนที่เขาสอนนะคะ แต่เราเรียนรู้จากการที่เราดูนะคะ ทำให้เรา